เรื่องของยางพารานะคะแกนนำเกษตรชาวสวนยางพาราในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลอุดหนุนราคายางพาราค่ะ ตัวแทนเกษตรกรชาวสวนยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีในนามแนวร่วมเกษตรกรชาวสวนยางพาราบ้านซ่องและพันธมิตรนำโดยนายไพโรจน์ฤกษ์ดีเดินทางมารวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศอุดหนุนราคายางพาราทันทีให้ปรับราคายางแผ่นดิบขั้นต่ำ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเศษยางขั้นต่ำ 30 บาทต่อกิโลกรัม และราคาน้ำยางขั้นต่ำ 70 บาทต่อกิโลกรัม ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของกำลังทหารตำรวจทั้งในและนอกแบบ และนอกเครื่องแบบนายฉัตรป้องฉัตรภูติผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายนำชัยพรหมมีชัยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และพลตรีเกื้อกูลอินนาจักรผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานีรับข้อเรียกร้องไว้เพื่อส่งต่อรัฐบาลโดยแกนนำให้เวลาภายใน 7 วันหากไม่ได้รับราคายางตามที่ขอจะยกระดับการเคลื่อนไหวก่อนจะสลายการชุมนุม ขณะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมคณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมยางพาราจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เร่งรัดการช่วยเหลือเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนรับความช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 15 ไร่มีประมาณ 5,500 รายพร้อมหาแนวทางในการส่งเสริมเกษตรกรอาทิการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำการส่งเสริมให้เกษตรกรทำการเกษตรในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มรายได้รวมทั้งจัดฝึกอบรมทำปุ๋ยผสมหรือปุ๋ยสั่งตัดใช้เองเพื่อลดต้นทุนการผลิต